สวัสดีครับ มาพบกับรายการคำถามยอดฮิตอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีรถยอดนิยมนะครับกระบะสี่ประตูสองคันนะครับมาให้กับคุณลูกค้าเลือกดูนะ วันนี้ถามว่าเรามีคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับอะไร ก็คือสองแบรนด์เนี่ยจริงๆก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมในตลาดกระบะปิกอัพสี่ประตูอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เราเอาสองคันนี้มาเทียบกันให้ดูเนี่ยเพราะว่าสองคันนี้เป็นรถที่สดมากนะครับในโชว์รูมเราอายุอานามถึงจะมีบ้างแล้วนะแต่ว่าเรียกว่าสภาพเนี่ยใสกิ๊กๆจริงๆนะครับเพราะว่ารถสองคันนี้เจ้าของเดียวทั้งคู่นะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมจะบอกเลยว่ามันเป็นคู่แข่งกันโดยตรงเลยเพราะราคาสองคันนี้ที่เรามีอยู่ตอนนี้ราคาเท่ากันเดะเลยแต่ว่าตัวนี้จะได้เป็นแบรนด์หลักเลยนะครับคือ Isuzu นะ D-Max X Series นะครับ Cab โฟร์ X Series นะเครื่อง สามพัน ตัวท็อปเลยเกียร์ออโต้ด้วยนะกับอีกคันหนึ่ง Mitsubishi Triton นะครับเป็นตัวสี่ประตูนะครับ Double Cab เครื่อง สองพันห้าร้อย จี ที นะครับเป็นตัวขับสองซึ่งสองคันนี้เป็นตัวขับสองด้วยกันทั้งคู่ตัวนี้เครื่องเขาจะอาจจะดูเล็กกว่านะแต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยเขามีแค่เครื่องเดียวแล้วนะคือเปลี่ยนเป็นเครื่องตัวใหม่คือ วี จี Turbo แล้วก็ใช้เครื่อง สองพันห้าร้อย แรงมากนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสมมุติเรามี budget กันเนี่ยอยู่ไม่ถึง ห้าแสนละสองคันนี้ราคาเท่ากันคือ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะเราจะเลือกคันไหนดีนะมุมขวาของผมดี Isuzu เจ้าของตลาดนะครับหรือว่าจะเป็นมุมซ้ายของผมนะ Mitsubishi แบรนด์รองก็จริงแต่มีอะไรให้มาล้นๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคันแรกที่เราจะมาดูกันก่อนเลย D-Max นะตัว X Series คันนี้ตัวนี้เราอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มาดูเลยว่าจริงๆมันมีเด็ดมากๆเลยเพราะมันเป็น X Series ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น All New D-Max นะตัวนี้เรามาดูเลยนะ X Series ตัวนี้ออปชั่นเขาจัดเต็มมาให้เลยนะครับจริงๆนะสีขาวมุกแล้วก็มี stripe คาดเนี่ยสไตล์ X Series อยู่แล้วนะครับสีขาวนี่ขาวมุกจริงๆนะอันนี้ดูขาวเขาจะเหลือบๆมีมุกอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ Super Titanium เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีกล้องหน้าเนี่ยกล้องมีให้เต็มไปหมดเลยนะยุคนั้นเนี่ยหารถที่มีกล้องหน้าอย่างเงี้ยก็ยากอยู่นะนะออปชั่นมาจัดเต็มเลยนะครับ ล้อแม็กโทนสีดำอันนี้สิบหกนิ้วมาจากโรงงานเลยนะสวยๆอย่างนี้เลยโลโก้ Highlander นะอันนี้ขับสองนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีกล้องให้อีกนะมีกล้องหลังให้อีกรถยุคนั้นเนี่ยต้องบอกเนี่ยรถเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับแต่ว่าเนี่ยออปชั่นเรื่องกล้องเรื่องอะไรมาให้เนี่ยจัดเต็มจริงๆแล้วก็ที่สำคัญเนื่องจากเป็น X Series นะได้ชุดแต่งรอบคันจริงๆเลยนะคันนี้มีสเกิร์ตรอบคันให้มาหมดเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยรถคันนี้พิเศษด้วยเจ้าของเดิมนะครับได้ติดตั้งฝาครอบกระบะนะเป็นแบบไฟฟ้ามาให้ด้วยอันนี้ได้เป็นของแถมมาเลยนะครับรถคันนี้ด้วยเลยนะครับภายในสวยงามเดี๋ยวผมให้ดูเลยก่อนเลยนะเอา X Series ก่อนเลยภายในเนี่ยเราเห็นเลยสไตล์ X Series ต้องดำตัดแดงเท่านั้นนะอันนี้จะดูแบบโอ้โหสวยงามมากนะแล้วก็สภาพเนี่ยเขายังดีมากๆอยู่เลยเนี่ยเราดูจากสภาพเบาะดูจากสภาพแผงข้างนะยังดีมากเนี่ยเราเข้ามาดูกันนะครับ นะ รถคันนี้เนี่ยภายในเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียกว่าทันสมัยสุดๆในยุคนั้นแล้วล่ะของรถกระบะนะครับเพราะเนื่องจากตัวนี้จะมีจอให้ด้วยนะเป็นจอแล้วก็มีระบบ iGenie มาให้ด้วยนะแน่นอนมีระบบ Navigator มีกล้องเมื่อกี้เราบอกมีกล้องมองรอบคันนี่นี่กล้องมีกล้องให้ด้วยนะนี่มองหลังให้ด้วยนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยเป็นกล้องมองรอบคันเลยมีกล้องมองด้านหน้าแล้วก็มีกล้องมองด้านหลังให้ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าสุดและในยุคนั้นนะครับและจอเนี่ยเป็นระบบ touch screen ด้วยนะอันนี้เป็น touch screen เลยนะครับเนี่ยอาจจะดูเลยว่าเอ๊ะมัน delay หน่อยนึงนะมี navigator จากโรงงานมาให้ด้วยนะอันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับส่วนแอร์เนี่ยเป็นระบบ manual อยู่ยุคนั้นเนี่ยแอร์ส่วนมากรถกระบะปิกอัพเนี่ยสี่ประตูก็ยังเป็น manual เกือบทั้งหมดนะครับเกียร์นะจะเป็นเกียร์ออโต้แบบสี่ speed อาจจะเป็นจุดด้อยเขานิดนึงนะเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งเดี๋ยวเราไปดูคู่แข่งเราจะรู้เลยว่าเออตัวเนี้ยออปชันเนี่ยเขาจัดมาให้เต็มก็จริงแต่เทคโนโลยีอาจจะเรียกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอาจจะยังสู้ไม่ได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าด้วยแบรนด์เขาแข็งจริงๆนะแบรนด์เขาแข็งมาก Isuzu ราคาเนี่ยแข็งเป๊กเลยนะครับภายในอย่างที่เราเห็นนะความสะดวกสบายเนี่ยมีมาให้ค่อนข้างครบนะครับแล้วก็เบาะนั่งนั่งสบายนะครับกว้างขวางด้านหลังผมก็ว่ากว้างขวางนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นกระบะสี่ประตูก็ถือว่ากว้างขวางนะนั่งได้สบายอาจจะไม่ใหญ่โตเหมือนรถยุคใหม่ๆเนี่ยกระบะสี่ประตูแต่ว่าเนี่ยฮะ legroom headroom ยังเหลือๆสบายๆนั่งได้ที่ติคือไม่มีที่เท้าแขนหลังอันเนี้ยกระบะยุคนั้นยังไม่มีแอร์หลังไม่มีนะแต่ว่าถามว่าแอร์อีซูซุร้อนไหมอีซูซุแอร์เย็นอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะครับใช้งานได้นั่ง สี่ห้า คนไปเที่ยวต่างจังหวัดพาครอบครัวไปเที่ยวสบายๆแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูมิตซูบิชิกันนะส่วนมิตซูบิชินะตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง สองพันห้าร้อย นะเป็นเครื่อง วี จี Turbo รุ่นใหม่นะครับถือว่าตัวเนี้ยเรียกว่าเป็น minor change สุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็นตัวไททันตัวโฉมปัจจุบันนะครับฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าทำตลาดมานานพอสมควรแต่เรียกว่าเอาเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆเนี่ยใส่เข้าไปให้เรียบร้อยแล้วนะก่อนเปลี่ยนโฉมหน้าตาเราก็จะเห็นอยู่แล้วนะเป็นแนวไททันยุคแรกอยู่แล้วนะครับเปิดตัวมาตั้งแต่ปีผมเข้าใจว่าประมาณ สองพันเจ็ด นะแต่ว่าตอนนี้ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ เนี่ยเขาก็เรียกว่าอัปเดตขึ้นมานะกระจังหน้าใหม่นะแล้วก็กันชนหน้าใหม่อันนี้เรียกว่าอัปเดตขึ้นมาเรียบร้อยแล้วตัวนี้ที่ได้มาล้อแม็กใหม่ด้วยนะตัวนี้ล้อแม็กเนี่ยเป็นแบบยางเป็นแบบ terrain แล้วล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วให้เลยนะครับตัวนี้ถือว่าเจ๋งเลยนะแล้วก็ที่สำคัญคือสไตล์ไททันเนี่ยจะดูแบบแหมรูปลักษณ์เขาจะโฉบเฉี่ยวหน่อยนะมันจะไม่ทื่อๆแข็งๆสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบ D-Max นะครับแต่ว่านี่จะมีแบบมีเส้นลายโค้งมนนะจะดูอย่างเงี้ยท้ายก็โค้งมนนะครับไฟท้ายก็ดูโฉบเฉี่ยวนะนี่ตัวนี้โลโก้เห็น สองจุดห้า วี จี Turbo อันนี้เครื่องใหม่แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะอันนี้จะมีกล้องมองหลังให้อยู่ตรงนี้นะติดตั้งมาตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าออปชั่นมาก็ไม่ได้แพ้กันละค่อนข้างครบเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะไททันเนี่ยดูผมให้ดูสภาพกริบแค่ไหนกริบมากนะนี่รถเจ้าของเดียวเช่นกันนะครับเจ้าของรักษาจริงนะครับเจ้าของเดียวเนี่ยแต่ตัวนี้ที่เข้ามาแล้วเนี่ยชอบมากคือจอเขามีเหมือนกันนะแต่จอนี้เขาติดตั้งมาเพิ่มเติมนะติดตั้งมาใหม่แต่ว่าใช้งานง่ายดูเนี่ยทันสมัยกว่าเยอะเลยนะกับกราฟิกแบบรุ่นโบราณของ X Series เนี่ยไอ้ตัวนี้ผมดูว่า ดูดีกว่าเยอะนะครับเขาติดตั้งจอใหม่มานะครับ แล้วก็มีกล้องบันทึกภาพมาให้ด้วย คันนี้นี่เจ้าของเดิมให้เรามาเลยนะ รวมถึงเครื่องเสียงนี่ ติดตั้งแอมมาให้เลยนะ อันนี้ผมว่าก็ค่อนข้างเจ๋งเลยนะ เอาไปใช้งานได้เลยสบายๆนะ สวยๆอย่างเงี้ยนะครับ ตัวที่ผมบอกว่าได้เปรียบคือเกียร์นะ ตัวนี้เกียร์เนี่ยเขาจะเป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ แต่ว่าเขาได้ ห้า speed เลยนะ ซึ่งต่างจากตัวของ D-Max นะครับที่เป็น สี่ speed และแถมตัวนี้จะมีแบบเป็นแบบว่าเรียกว่า Shift up Shift down ให้ด้วยนะ เป็นแบบ Tiptronic ให้ด้วยนะ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ ใช้งานได้ดีนะ กล้องหลังก็ใช้งานได้นะ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูกล้องหลังด้วย อ่า นี่กล้องหลังก็ดี จอรุ่นใหม่มันก็ชัดกว่าละนะ อย่างว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยเทคโนโลยีที่เขาให้เพิ่มเติมมาคืออย่างที่เราเห็นเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยเป็น สาม ก้าน แล้วมี multifunction ให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะด้านนู้นจะไม่มี multifunction ให้ เรียกว่าเทคโนโลยีคันนี้ใหม่กว่า เพราะปีเขาเนี่ยเขาเป็นปีรถปี สิบสามจุดสิบสี่ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใหม่กว่าปี สิบเอ็ด แน่นอน เทคโนโลยีใหม่ๆเขาก็ใส่เข้ามาให้เรียบร้อยมากกว่าทางรุ่นปี สิบเอ็ด แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังส่วนมากคนจะกังวลว่าไททันข้างหลังเขาจะแคบกว่ารถรุ่นอื่นๆหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะออกแนวโค้งมนนะงั้นเดี๋ยวเราขึ้นมาดูกัน นี่คือตำแหน่งที่ผมนั่งนะ จริงๆผมก็ว่าไม่ได้แคบนะ นี่ร้อยหกสิบห้านั่งสบายๆนะครับ legroom headroom พอๆกัน ผมถามผมพอๆกันไหมพอๆกันนะ ความเย็นของแอร์เนี่ยไม่ต้องกังวลนะ รุ่นนี้รุ่นยุค สิบสาม สิบสี่ อะไรเงี้ยยังไม่มีแอร์หลังหรอกรถกระบะนะ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีเช่นกัน แต่ว่าแอร์ของรถญี่ปุ่นส่วนมากก็เย็นสบาย ผมว่าทั่วถึงนะครับ ที่ผมชอบก็คือตัวนี้มันมีที่เท้าแขนมาให้ด้วยนี่ เนี่ยอันเนี้ยดี อันนั้นไม่มีนะอีซูซุกับไม่มีให้ อันนี้มีที่วางแก้วให้อีกสองตำแหน่งด้วย เรียกว่าเอาใจคนนั่งหลังด้วยไม่ได้เอาใจแค่คนขับอย่างเดียวนะครับ ก็ถือว่าโอเค นั่งอะไรก็สะดวกสบายนะ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะ ผมว่าเครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวที่บอกให้เลยว่าความต่างเขาคืออะไรนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่า ไททันเนี่ยได้เครื่องยนต์ที่ค่อนข้างทันสมัยนะ เป็นเครื่องยนต์ Common Rail ดี ไอ ดี นะครับ ตัวนี้ที่สำคัญคือเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นระบบ วี จี Turbo ด้วยนะครับ ก็เป็นเทอร์โบตัวใหม่ที่เรียกว่าเทอร์โบแปรผันแหละ ซึ่งรถรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็ใช้กันเกือบทุกรุ่นละ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกๆเลยที่ใช้ตัว วี จี Turbo เข้ามานะครับ ข้อดีมีไหมมีแรงเลยนะ เพราะว่าเทอร์โบเนี่ยมันจะทำงานแปรผันกันในรอบต่ำแล้วก็รอบสูงด้วยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ม้าเลยนะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะสำหรับรถยุคนั้นนะครับ แล้วก็ body size ประมาณอย่างนี้นะ แล้วแรงบิดเนี่ยให้ถึง สามร้อยห้าสิบ นิวตันเลย ผมว่าเยอะมากนะสำหรับรถไซส์นี้นะ บวกกับเกียร์อัตโนมัติที่เขาให้มาอยู่เป็น ห้า speed ด้วย อัตราการทดแน่นอนละมันมากกว่ารถเกียร์ สี่ speed รุ่นเก่านะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมว่าทั้งประหยัดน้ำมันทั้งแรงนะ แล้วก็เที่ยว maintenance ผมว่าน่าจะง่ายมากกว่านะครับ ศูนย์บริการเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าคุ้นกับการใช้เทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆแบบนี้มากกว่าอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัว D-Max เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องยอดนิยมนะ เป็นเครื่องรหัส สี่ เจ เจ ซึ่งเรียกว่าก็ใช้ลากยาวมาถึง D-Max รุ่นปัจจุบันนี่แหละ สี่ เจ เจ รหัสนี้แหละ สามพัน ซีซี นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้แรงม้ามาน้อยกว่านะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าม้านะ เครื่องใหญ่กว่า ซีซี ใหญ่กว่าก็จริงนะ แต่ให้แรงม้าเนี่ยน้อยกว่านะ แรงบิดอยู่ประมาณ สามร้อยสามสิบ นิวตันนะ ถ้าเทียบเทคโนโลยีของเครื่องยนต์แล้วสู้ไม่ได้ เกียร์แน่นอนตัวนี้เกียร์ สี่ speed ตัวนั้นเกียร์เป็นเกียร์ ห้า speed เกียร์ก็สู้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นการขับขี่เนี่ยผมบอกเลยว่าไททันเนี่ยแน่นอนว่าดีกว่า และช่วงล่างเนี่ยไททันเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องช่วงล่างอยู่แล้วนะ พวกมิตซูบิชิเนี่ยช่วงล่างเนี่ยเขาเน้นอยู่แล้ว การขับขี่จะ firm ขับแน่นนะครับ ส่วน D-Max เนี่ยจะเน้นออกเน้นออกนุ่มๆ สบายๆนะ การนั่งการขับขี่ก็จะต่างกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูราคา สอง คันนี้นะ ผมจะสรุปให้คร่าวๆแล้วกันว่า สอง คันนี้ราคาจริงๆอ่ะเท่ากันเลย เพียงแต่รถไททันคันนี้เนี่ยเป็นรถปีใหม่กว่านะ ปี สิบสามจุดสิบสี่ D-Max คันนี้เป็นปี สิบเอ็ด นะ แต่ราคาเท่ากันคือ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ เรียกว่า สอง คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องกังวลหรอกนะครับ เพราะจัดได้เต็มจริงๆนะครับ ผ่อนเดือนนึงก็อยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท เรียกว่าผ่อนไม่ถึงหมื่นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่คุณลูกค้าแล้วว่าจะเลือกมุมขวาของผม หรือจะเลือกมุมซ้ายของผมนะครับ เพราะว่ามุมขวานี่อย่างที่บอกนะ ได้แบรนด์หลักนะ อีซูซุแบรนด์หลักอยู่แล้ว ยอดนิยมอยู่แล้ว แล้วหล่อๆอย่างเงี้ยสีขาวเหมือนกันนะ แต่หล่อมาก เพราะชุดแต่งอะไรเนี่ยเต็มมาจากโรงงานเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าได้ได้อะไร มันก็หล่อไม่แพ้กันนะ ถ้าดูกันอีกมุมหนึ่งนะ หล่อไม่แพ้กัน แต่ว่าเรียกว่าแบรนด์เขาอาจจะรองกว่าหน่อยนึง แต่ว่าคุ้มค่าตอนซื้อไง เพราะว่าราคาเนี่ยได้ปีใหม่กว่าสดกว่าในราคาที่เท่ากันนะครับ ก็เรียกว่าได้เทคโนโลยีนะ มิตซูนี่ได้เทคโนโลยีแน่นอน การขับขี่ดีนะครับ แน่น firm นะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายเช่นกันนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่คุณลูกค้านะครับว่าสนใจดูเป็นรุ่นไหน แต่ สอง คันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นรถยอดนิยมมากนะครับ วันนั้นเรารีวิวคันนี้ไปเนี่ย โอ้โห คนติดตามเยอะมากนะครับ คันนี้ก็เช่นกัน เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะว่าหลังจากเห็นคันนี้แล้วเนี่ยจะอยู่แค่กี่วัน เอางี้ดีกว่านะครับ รถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกนะครับ อีกเยอะนะครับ ไม่ใช่เฉพาะรถใหม่ๆเท่านั้น รถปีประมาณสักสิบปีเราก็มีเหมือนกันนะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าน้อยนะ สภาพดีๆอย่างเงี้ยนานๆหลุดมาเนี่ยน้อยมาก รีบเข้ามาจับจองกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ